ครับพี่
เมื่อกี้มึงเจอสะกดทองอยู่ไหนวะฟิล์มในกล่องเหรอ
ล่วงไปใต้สัตว์ชุบเพื่อนเหรอเฮีย <laughs> ชุบเพื่อนเหรอไอ้สัตว์
เออกูยิงโดนนะแต่ส้นตีนอ่ะ
แตก
ไอ้สัตว์ แต่ก็แตกตัว ล่วงไอ้สัตว์กูสะกดทองนะไอ้สัตว์
โดนโดน นนอยู่เดินอยู่ตรงนั้น
ตัว ลบ
ผ่านอยู่ข้างล่างฝั่งเนี้ย
เปิดขวามาเพื่อน ตายไปละ
ผ่านอยู่นี่
ตายจากฝ่ายลบ
อุ้ยอีเหี้ยเอ้ยผ่านอยู่นี่ เจ็บปะนะก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดน มึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ย60 กว่า
ลบดึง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 
ไอ้ลบดึงก่อนดึงก่อน ดึงให้หมดดึงให้หมดดึงให้หมด
เฮ้ยตีใหม่
ไม่หรอกไอ้เหี้ยผ่านอะไรที่มันเหลือแหละ
สัตว์เลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเลยวันนั้นกรี๊ดเลยจัดนี่เข้าหัวแล้วทำสองเลยจัด เจอเข้าหัวแล้วทำสองไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่
ตายแล้ว
ไอ้สัตว์เลยลูกหมด ข้างหน้า
ลองเลย หิวมากนะใช่ไหม airdrop ตายได้เหี้ย เป็นแรดเป็นแรดเจ็บ อุ้ยเกียร์พาวเลอร์ไอ้เหี้ย
ล่วงเร็ววันนั้นล่วง
ไอ้รถมาชกโดนลงมาลงมา cover กูเหลือตัวเดียว
ถอยมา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  อุ้ยสัตว์แม่งสไลด์พอดี
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
ไปจำ
ไอ้ลบลงมาลบลงมามันมีวันเทคยิงจากบ้านนู้นอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เออ หลบอยู่หลบอยู่
ล่วงไอ้ใต้สัตว์เหี้ยมันไส้จริงๆแหม ข้างๆเป็นคน กูเข้ามายึดบนบ้านแล้วนะ
อืม
ลบถอยมาเล่นบนบ้าน
กูอยู่บนบ้านกูอยู่บนบ้านแล้ว พอแดง
มันไปไหนอ่ะคนนี้
เฮ้ยเหลือสองตี้แล้วนี่หว่า
ตกตี้เพื่อน เฮ้ยมึงทนได้หรือวะวงนั้น
ตรงนี้
ระวังระวังระวังไอ้เป้มีตรงนู้นอีก
มี
ตีไรไร
ล่วง
บ้านข้างมีบ้านข้างมีบ้านข้างมี ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมี
ไอ้เหี้ยกูไปบู๊คนเดียวเลยสัตว์เอ้ยไม่มีใครบู๊กู
ไอ้เหี้ยก็เขาสไนกันหมดอะ ทำไมเสียงใกล้ยังวะ
นี่มันยิงข้างนี่ ล่วง
เหี้ยเอ้ยข้างบ้านเต็มเลย
ข้างบ้านเฮียเลยข้างล่างนี่เลยไหนตัด
อันนี้กู ไอ้รถ
เฮียนติไม่มีด้วยตัด
ก็ไม่มี
เฮ้ยโดดมาแล้วโดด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 มันโดดลงมากลางแล้ว
มันอยู่ข้างหน้าน่ะ
เจอก็มาเจอกันตรงกลางไว้ตั้งนาน มีสโคปทองกันใช่ไหมกูจะสโมกนะ
เออมี
มีสโคปทอง
มานะกูมานะกู
ฝั่งนู้น
ดูหลังก่อนรถกูไม่มี
ข้างล่าง ตรงอะไรใช่ไหม
กูกำลังยึดกูกำลังยึดกูกำลังยึดอยู่
เอาละ เจอสองตีแล้ว
ดวงตวง
ทีละท้าย
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้
เรียบร้อย
แม่งกำลังดึงชิวเลยกูปีนมาไอ้สัตว์
ย
เฮ้ยมากระลอดเหรอมึงกูมากระลอด
เฮ้ยเฮ้ยดีแน่แต่นี่เฮ้ยนี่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 ซ้อมซ้อมไหนไอ้สัตว์ซ้อมไหนนี่จัดนี่
สัตว์เอ้ย